สวัสดีครับวันนี้น้าสิงโตจะพาทุกคนมารับชมการทำคอ ไอ ดี บิก M นะครับ Big M ก็เป็นรถในตำนานเป็นรถ เก้าสิบ เลยนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามีขั้นตอนยุ่งยากแค่ไหน ไปรับชมกันเลยครับ ครับเริ่มแรกเลยนะครับ เราก็มาจินตนาการก่อนนะครับว่าเราจะทำในรูปแบบ ไอ ดี แบบไหนทรงแบบไหนแล้วก็ ส่งไปให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะครับว่าคร่าวๆเนี่ยมันจะออกมาในแนวแบบนี้นะครับ ก็ เอฟ ซี ชอบกันหรือเปล่า หรือว่าอยากจะให้แก้ไขตรงไหนนะครับ เราก็จะมาเอามาเอามา เอฟ ซี ก็จะบอกอยากได้แบบนี้อย่างนั้น แล้วก็เอามาประมวลภาพนะครับว่าได้ตามที่น้าออกแบบหรือเปล่า หรือว่า อยากจะเปลี่ยนแบบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นสเกลคร่าวๆให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อนอลงมือทำทำงานจริงนะครับ ไปครับ ครับหลังจากที่เราเบลิ่งมาแล้วนะครับ ก็ทางด้านร่างกายเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เอามาทำการยิงทรายครับ ยิงทรายเพื่อให้เอาสิ่งสกปรกโสโครกที่มันฝังแน่นเนี่ยออกจาก เจ้าตัว คอยดีตัวเดิมนะครับ เพื่อจะได้มีความใสสะอาดนะครับ แล้วก็ได้ความที่เราจะเชื่อมง่ายด้วยนะครับ ไปครับไปดูขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนที่เราทำแบบตัวจริงนะครับ ก็อันนี้ก็เราก็เอาพวก มาเอาพวกอลูมิเนียมที่เป็นเราเตรียมมาเบื้องต้นนะครับ ก็มาลองคร่าวๆดูก่อนว่า มันได้จินตนาการที่เราได้วาดแบบไว้หรือเปล่า น้าสิงโตก็เอาวันนี้มาลองทาบดูแล้วก็เอ้ยมันได้แล้วนี่ว่า ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราเอา เอาเอากระดาษมาทำตัว ตัวฐานก่อนนะครับ ยึดเพื่อเป็นแบบให้เราได้มีสเกลในการ ปฏิปต่อได้นะครับ น้าสิงโตก็ได้เข้าไปแต้มมาแล้วนะครับ ก็แต้มเป็นส่วนทรงมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมา ทำการวัดช่วงบนนะครับ แต่น้าสิงโตว่าข้างบนเนี่ย ถ้าเราตัดอลูมิเนียมที่เป็นแบบ ตรงๆทื่อๆมาแปะเนี่ย มันจะได้ไม่ไม่ได้ความโค้งนะน้าสิงโตว่ามันไม่สวยนะ มันก็จะไม่ได้ความที่มัน อ่อนช้อยแล้วก็เป็น น้าสิงโตอยากให้มันป่องๆหน่อยป่องๆหน่อยก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำการม้วนม้วนปีเนียมมาให้มันมีความโค้งช่วงปิดข้างบนนะครับ ไปครับไปรับชมกันครับ ครับหลังจากที่เราม้วนมาแล้วนะครับ เราก็มาเลือกช่วงโค้งนะครับ ช่วงโค้งว่าตรงไหนมันดูเหมาะสม แล้วก็ดูเข้าท่าเข้าทางแล้วดูให้มันมีมีมิติในการมีช่วงโค้งนิดหนึ่งนะครับ เพราะมันจะได้ดูอุ้มๆนิดหนึ่งอุ้มๆอุ้มๆอุ้มแล้วมันจะดู สวยๆพองๆพองๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอามาท่ามาทามาดูครับว่าเราจะเลือกช่วงโค้งไหนดีนะครับ ครับผม เรียบร้อยนะครับ เราก็เลือกโค้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะดูพองๆอวบๆหน่อยนะครับ สวยงามครับ เป็นไงครับสวยงามตามท้องเรื่องไหมครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้น้าด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าทำคลิป สอนแบบนี้แล้วก็วิธีทำแบบนี้ด้วยนะครับวันนี้น้าสิงโตไปก่อนครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ